ลักษณะภูมิประเทศของตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ พื้นที่มีลักษณะเป็นเทือกเขาสลับกับพื้นที่ราบลุ่ม ในพื้นที่ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ มีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจอาทิเช่น น้ำตกป่าละอู ถ้ำต่างๆ เส้นทางการท่องเที่ยวและการศึกษาธรรมชาติในป่า ชุมชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และทำปศุสัตว์
ที่มันมีความแตกต่างของตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ก็คือเวลา ใครเข้ามาเนี่ยจะดูว่าเฮ้ยมันทำมาหากินง่ายเนาะต้นไม้ที่ปลูกที่นี่ ระยะเวลาการปลูก1 ปีเท่ากับการปลูกที่อื่นประมาณ2 ปี ซึ่งนี่คือความอุดมสมบูรณ์ที่มันมีในชุมชน ห้วยสัตว์ใหญ่หรือว่าป่าละอูของเราเนาะ
การทำงานที่ผ่านมาของเครือข่ายเยาวชนป่าละอู และกลุ่มเครือข่ายแนวร่วม พบว่าเนื้องานได้เติบโตขึ้นเป็นลำดับ จึงได้ปรับเป้าหมายและแนวทางการดำเนินงาน เพื่อให้ครอบคลุมทุกๆส่วนของพื้นที่ โดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของบุคคลทุกระดับ คือ ตั้งแต่เด็ก เยาวชน ชาวบ้าน ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน องค์กรต่างๆ จึงได้ร่วมกับชาวบ้านและกลุ่มต่างๆ จัดตั้งเป็นเครือข่ายชุมชนเป็นสุขป่าละอูขึ้นมา
ชุมชนเราเข้มแข็งนะคือเราเนี่ยเราสามารถถ้ามีเรื่องอะไรปุ๊บเนี่ยเราก็มาช่วยกันแก้ปัญหาตรงนี้ ไม่มีการขัดแย้งไม่มีอะไรเลยเราว่ายังไงก็ว่าอย่าง
ได้มองเห็นถึงว่า เราไม่ต้องไปยึดติดอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ เราพัฒนาไปได้ด้วยกันทั้งหมดและบูรณาการ
โครงการรักษ์ป่าสร้างคน 84 ตำบลวิถีพอเพียง เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปตท.จึงถือเป็นปฐมฤกษ์ในการเปิดตัวโครงการรักษ์ป่าสร้างคน 84 ตำบลวิถีพอเพียง ด้วยการน้อมนำแนวพระราชดำริเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม
ว่ามันเกี่ยวกับไอ้เราทำการเกษตรนะฮะทำการเกษตรด้วยปลูกผักปลูกอะไรอย่างเงี้ยนี่เราไปซื้อพวกปุ๋ยพวกอะไรมันแพง มันแพงมากก็เลยว่า คิดว่าเลี้ยงหมูแล้วเราเอาทำเป็นหมูหลุมเอาขี้หมูไปใส่แปลงผักอย่างเงี้ยมันจะได้ทุ่นปุ๋ยวิทยาศาสตร์ แล้วก็ พอเราเลี้ยงหมูจริงๆแล้วเนี่ยนะ ไอ้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ก็ใช้น้อยมาก ปีหนึ่งเคยใช้10 กว่าลูก20 ลูกนะเราก็ใช้แค่2 ลูก
อืม
3เองนะฮะแต่ว่ามีปตทเข้ามาช่วยตอนหลังมาช่วยเครื่องช็อป
อืม
เพราะว่าเราต้องการลดต้นทุนไง
เรื่องอะไรนะคะ
เครื่องช็อปไอ้ช็อปหยวกหมัก
เครื่องช็อป
สับหยวกให้หมู
สับหยวก
ไหนอะ
มาให้หมูแต่เราใช้วิธีว่าสับหยวกแล้วเอาไปหมัก
อืม
เรียกหมัก เราผสมกับอาหารให้หมูกินมันเป็นการลดต้นทุน
ว่าคืออยากจะเริ่มปลูกมะนาวเอาไว้กิน แล้วก็เอาไว้เป็นผลผลิต ที่จะได้จำหน่าย
งบที่ได้จากปตทนี่ตั้งแต่แรกเริ่มอะค่ะเพื่อมาทำกลุ่มวนเกษตรเนี่ยเอามาทำอะไรบ้างคะ
ก็เที่ยวมาเอามามันได้พันธุ์ของมะนาวอย่างเดียว
อืม
ลงมะนาวแปลงนี้ก็อยู่ที่145ต้น
145 ต้น
ครับ
เราก็จะทำอะไรกันดี ก็เลยชวนกันมาทอผ้า มีอุตสาหกรรมผ้าแขวนของจังหวัดสุพรรณเขามาหา เขาว่าอยากทอผ้ากันไหมเราก็ดีเหมือนกันนะเราเนาะไม่รู้ทำอะไรไม่ได้แล้วก็เลยหันมาทอผ้ากัน เขาก็มีจัดอบรมให้มีด้ายมาให้ แล้วก็ทำกีให้5หลัง
อืม
ตั้งต้นเลย แต่พอมาปีต่อมาเขาก็ให้เป็น15หลังที่ของอุตสาหกรรมผ้าของแถวนี้ เขาไม่มีเงินทุนให้มีแต่กีให้ แล้วก็จัดอบรม
ก็คือจะให้อุปกรณ์
ค่ะอุปกรณ์แล้วก็จัดอบรม คือเราจัดอบรมให้เราได้ผ้า100ผืน แล้วก็ให้เขาไปขายให้ เราไม่มีเราให้เขาไปขายบอกอาจารย์ เงินค่าผ้าไม่เอา คือเอาเป็นเส้นด้ายมาให้เรา ตรงนั้นเราก็เริ่มต้นจากตรงนั้นมา
อืม
พอเราอยู่ได้เพราะว่ามีหน้ามีคนรู้จักก็ จะบางทางหน่วยราชการเขาก็เข้ามาช่วยที่ตำบลก็ช่วยต่อเติมอาคารตรงนี้ เป็นเงิน 40,000
จักสานแล้วก็ป้าก็ทอป้าด้วยทอผ้าด้วย
อ๋อจักสาน อ๋อ ทำอะไรบ้างคะ
ก็นี่แหละจ้ะที่เห็นนี่อันนี้ทำด้วยทางมะพร้าวอันนี้ไม้ไผ่ อันนี้จากไม้ไผ่อันนี้ไปช่วย ก้านมะพร้าวก็มีสุ่มไก่แล้ว
ทางมะพร้าว
สุ่มไก่
ก็กระจาดใบผลไม้
มันจะคนเขาแล้วจะเขามาสั่งบางทีก็
ค่ะ
แล้วก็ไอ้นี่กระบอกสันเป็นที่ใส่แก้วเทียนหอมอ่ะ
โคมไฟมั่ง นี่ทำโคมไฟเนี่ยเขาสั่งมาทำเลย
อืม
แล้วก็มีแจกันดอกไม้แห้งแล้วก็ไอ้ที่ใส่กระดาษทิชชู่
อ๋อมีสมาชิกในกลุ่มกี่คนนะคะ
มีอยู่10 คน
10 คน
แต่ว่ามันเป็นเด็กนักเรียนด้วยอ่ะช่วงนี้เขาไม่อยู่ก็ไปเรียนถ้าเราพัฒนาฝีมือเราดีคือว่าเข้าอันดับอะนะคิดว่าไปได้
ยังไม่แพร่หลายอะ
ทีนี้คือเราเพิ่งจะฟื้นฟูนี่คือว่ามันยังไม่ดีเท่าที่ควรอ่ะ
อืม อืมอืม
คือของคือว่าคือ มันยังไม่ยังไงยังไม่เข้าตากรรมการอะไรทำนองนี้แหละ
อืม ถ้าปตทให้งบเพิ่มในปีหน้าค่ะป้าหรือว่ากลุ่มเคยคุยกันไหมคะว่าอยากจะเอา อยากจะทำอะไรหรืออยากจะพัฒนาอะไรกับ สมาชิกในกลุ่ม ถ้าอยากจะบอก
ป้าคิดอยู่ว่า อยากจะทำตุ๊กตา
ตุ๊กตา
คือทำตุ๊กตาประจำเผ่าอ่ะคือเผ่า
อืม
หมายความว่าสวมใส่อะไรกันเนี่ยดั้งเดิมมันก็แต่งกันยังไง
อืม อ๋อ
เราก็ปล่อยมันกินมั่งให้อาหารมั่งเนี่ยอย่างผมทีแรกผมเลี้ยง18ตัวมันตายไปเหลือตอนนี้เหลือ11ตัวมันแก่แล้วนะ
ค่ะ
เดือนผมก็ใช้อาหารลูกหนึ่ง400 บาท ผมก็เก็บไข่กินด้วยเหลือผมก็ขาย อันนี้พันไข่อันนี้พันสามใส่เลือดแล้วก็ไก่บ้านไก่พื้นเมือง
ไก่พื้นเมือง
ไก่พื้นเมืองก็ไก่พวกไก่ชนไก่ชนนี่ผมจะเลี้ยงเอาไว้ จะฟักเองโดยที่ไม่ต้องไปซื้อลูกไก่จากเขาไข่นี่คือขายในหมู่บ้าน
ก็คือจะขายในตลาด
เรา ใช่แล้วไก่นี่ก็ขายมีพ่อค้ามารับคุยกันมั่งปตทกันมั่งแล้วก็ไปบ้านคุณหลวง
อืม
คุยกันไปคุยกันมา ไอ้ว่าดีก็ว่าดีก็เลี้ยงไป แล้วก็เลี้ยงตามภาษาชาวบ้านเรา
อืม
ขั้นแรกเราไม่ได้มองไกลมองแค่ว่าเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวลดภาระ อันดับแรกถ้าดี เดี๋ยวก็มี ชาวบ้านมาเห็นก็ ไม่ต้องลงทุนอะไรมาก ก็ลดค่าใช้จ่ายได้เยอะ
ต้นแบบอย่างเช่นกลุ่มเลี้ยงไก่วันนี้ถือว่าชัดเจนนะที่เขาคุยอย่างมั่นอกมั่นใจเรื่องของการ เลี้ยงและการช่วยเหลือเพื่อนเนาะช่วยอันดับหนึ่งช่วยเรื่องไข่เขาสามารถที่จะแจกไข่ให้กับพี่น้องเขาเนาะเขาแจกก่อน3บ้านเขาดูแลได้แล้วกับไก่10 กว่าตัวของเขาเนี่ยแล้วหลังจากนั้นเขาสามารถมีไข่ไก่ขาย
ค่ะแล้วปตทสนับสนุนกิจกรรมยังไงบ้างคะ
ก็เขาให้ทุนมาซื้อเป็ด แล้วก็มาซื้อตู้ฟักตทเขาสนับสนุนเลยตัวครับ คนละ10ตัว แต่ก็ไม่ได้ครบนะครับ ได้แค่5คน และอีก5คนก็จะทยอย จะเนี่ยเพาะ จากเป็ดเนี่ยทยอยไปให้ครบทุกกลุ่ม ทุกคนนะก็มีความสนใจนะครับมาเลี้ยงเห็นพวกเราไม่ต้อง มีค่าใช้จ่ายครับ ก็ได้จากเป็ดนี่นะครับ เป็น เขาเรียกว่า ได้จากเป็ดนี่เป็นค่าอาหาร ทุกวันครับ ให้เขามาเห็นความสำคัญจุดตรงนี้ครับ ถึงเขามาที่นี่ถึงได้เลี้ยง
ข้าวไร่นี่หยอดตามธรรมชาติ ถ้าฤดูฝนฝนดีก็ได้กินที่เขาส่งเสริมเมื่อก่อนนี่มันเป็นสหกรณ์ ถ้าให้ปลูกข้าวโพดอะไรพวกนี้เป็นหนี้เป็นสินใช้ก็ยังไม่หมดเลยเจ้าป่านนี้ <laughs> ผมเองก็ใช้หนี้ยังไม่หมดเลยถ้าไม่เป็นหนี้นะพอหยอดข้าวกินเนี่ย ไปอยู่แบบนี้สบายไม่เดือดร้อนไม่อะไรแล้ว ถ้าใช้หนี้เก่าหมด
เราเพิ่งเริ่ม เราเพิ่งเริ่มเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าข้าวเราเนี่ย มันชินกับสภาพที่นี่ไหมมันชอบอากาศแบบไหนปลูกเดือนไหนจะเหมาะหรือ จะใช้พันธุ์อะไรต่างๆนะ คือเราเพิ่งเริ่มนับหนึ่ง
อืม
นะ ถามว่ามันสำเร็จ แสดงว่ามีข้าวกินดีแล้วสิบางทีบางครั้งก็ยังเสียบ้างยังไม่ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่แต่ถ้าเราทำไปเรื่อยๆปั๊บเนี่ยเราจะมองเห็นเองนะคือถ้าทำตอนนี้ถ้าทำส่วนมากก็เป็นข้าวไร่ พอข้าวไร่เนี่ยพอฝนเริ่มลงปั๊บเนี่ยเขาก็หยอดเลย
อืม
เพราะข้าวไร่เนี่ย มันปรับสภาพของมันได้เพราะว่าเป็นข้าวพื้นเมืองนะแต่อย่างข้าวนาปั๊บเนี่ย เราต้องดูว่าพันธุ์ไหนถึงจะเหมาะ แล้วก็ปลูกแล้วเนี่ยมันควรจะปลูกเดือนไหนอะไรยังไง
ข้าววันนี้ก็มีพันธุ์ข้าวทั้งข้าวไร่ข้าวนาแล้วก็พร้อมที่จะขยาย ใช้ทุนของตัวเองที่มีแล้วก็ทำงานเขาก็ชัดเจนเนาะโรงสีตั้งได้เนาะ ทุนปตท.ให้มานิดเดียวแต่ว่าวันนี้โรงสีขนาด 500,000 ขึ้นได้ที่ป่าละอูเป็นโรงสีแห่งแรกของป่าละอู
ไม่ถึง100 คนนะปีแรกนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่า
ค่ะ
200
กว่าแล้วมั้ง ก็มีตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ
มาเรื่อยๆถือว่าใหญ่ ระดับต้นๆของประเทศเลยที่สาขาเนี่ย
ค่ะเลยนะคะ
ก็ใหญ่มาก200,000 ต้นที่ว่าเป็นสมาชิกเราที่ปลูกเนี่ยนะ
ขอเข้าไปดูข้างในหน่อยนะคะ
เลยค่ะ อยากจะให้น้องได้เรียนรู้มากกว่า อนาคตนั้นเป็นเรื่องของเขาแล้วว่าเขาจะเอาตรงที่เราเนี่ยให้ความรู้ของเขาอะไปใช้จริงในชีวิตจริงแค่ไหน เพราะในอนาคตเราไม่รู้ว่าบ้านมันแพงหรือราคาอะไรมันแพงเงี้ยเขาอาจจะกลับมาทำก็ได้อะค่ะคือให้เขาเอาคุณค่าตรงที่เรา เอาความรู้ให้เขาเนี่ยไปใช้ในอนาคต
จำเป็นในการทำงานอีกอย่างนึงคือ เน้นเรื่องการพัฒนาเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้รู้จักห่วงที่นี่รู้จักคิดว่า ความพอดีของที่นี่มันอยู่ตรงไหนนะความสมเหตุสมผลของการ ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มันน่าจะอยู่ตรงไหนไม่จำเป็นที่เด็กที่นี่จะต้องออกไปในเมืองไปค้นหา เรื่องที่คนในเมืองเขาหากันไม่จำเป็นสักเท่าไหร่แต่เด็กที่นี่มีพื้นฐานที่ดี อยู่แล้วกับที่นี่ก็ควรจะใช้พื้นฐานธรรมชาติที่นี่สร้างวิถีชีวิตเขาให้ดีที่สุดซึ่งมันทำง่ายมากๆมันทำไม่ได้ยาก
ก็เลยจะทน
แน่นมากเลยนะคะ
ว่านดินมันจะกลัวน้ำเนาะ ไฟหรือลมนี่ไม่กลัวค่ะว่านดินกลัวน้ำจำเป็นจะต้องแบบบริหาร
ทำไมตรงนี้แบบ ตรงนี้นี่คือใช้ดินฉาบใช่ไหมคะ
ค่ะดิน เป็นสีดินที่เราเก็บ
ถ้าพูดถึงโครงการรักป่าสร้างคน 84 ตำบลวิถีพอเพียง คือ 84 ตำบลทั่วประเทศที่เราทำงานแล้วก็เอาพื้นที่ที่ เบื้องต้นเข้มแข็งเนาะเข้มแข็งในความคิดเข้มแข็งในภูมิประเทศทุกๆอย่างมาทำงานโอกาสของการที่จะหนุนโครงการหน้าเนี่ยคงต้องคุยเรื่องนี้ความเป็นเครือข่ายที่จะพัฒนาภายใต้ความคิดของคน 84 ตำบลจริงๆ เพราะต้องยอมรับว่าที่คุณคัดมานี่เข้มแข็งเนาะเข้มแข็งพอสมควรฉะนั้นความเข้มแข็งที่มีเนี่ยยังไม่ถูกเอามาใช้เลย ยังถูกตีกรอบการทำงานฉะนั้นวันนี้ถ้าปล่อยอิสระในการทำงานเกิดเครือข่ายกระบวนการทำงานที่ชัดเจนมันน่า จะเปลี่ยนอะไรได้หรือว่ามันน่าจะทำให้เกิด ยุทธศาสตร์ที่ตามรอยโครงการจริงๆอ่ะยุทธศาสตร์นี้คือตามรอยพ่อให้ได้นะตามโครงการพระราชดำริตามในหลวงท่าน
ถึงแม้ว่า โครงการรักษ์ป่าสร้างคน 84 ตำบลวิถีพอเพียงของปตท.
จะเป็นเพียงแค่การสนับสนุนงบประมาณเพื่อช่วยในการหนุนเสริมการทำงานของกลุ่มอาชีพต่างๆได้ไม่มากนัก แต่อย่างน้อยก็มีส่วนช่วยให้แต่ละฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งชุมชน คนประสานงาน หรือแม้กระทั่งปตท.เอง ได้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันและมองเห็นปัญหาที่จำเป็นจะต้องแก้ไขและขับเคลื่อนไปพร้อมกัน จนเกิดข้อสรุปและบทเรียนร่วมกันว่า เพื่อให้การทำงานดำเนินไปอย่างมีเอกภาพ มีพลังสร้างสรรค์ จำเป็นที่จะต้องยึดหลักในการทำงานร่วมกันคือ ต้องดำเนินงานตามความต้องการของชาวบ้านและชุมชนเป็นหลัก
นิ่มเอาไปใส่
เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทุกขั้นตอน
ใต้ มันเหม็นอ่ะ นั้นเราไม่รู้วิธีหรอก
โดยไม่ใช้เงินเป็นที่ตั้ง แต่เน้นสร้างความรู้ให้เกิดในชุมชนอย่างยั่งยืน และสามารถสรุปองค์ความรู้ของชุมชน โดยคนในชุมชนเองได้